โอ้ย เป็นโกโก้เลยจ้ะ เป็นโกโก้เลย โอ้โห เจ๊จะเช็คตลอดเลยนะคะทุกท่าน โกใหญ่เลย ดูไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยค่ะทุกท่านจ้ะโอ้ย โอ้ยได้บ่เนาะโอ้ย ใส่ละ โอ้ย เบิ่งแน่นั่น ออกมาเป็นกอเลยจ้ะ เบิ่งแน่นั่น เดี๋ยวเจ๊ก็ต้องไปนั่งคัดออกมาอีกนะคะทุกท่านดูโอ้โหสวยมากดู สวยสวย สวัสดีค่ะทุกท่านจ้า มาจ้าเก็บเห็ดดำอีกแล้วจ้า โอ้คัดสวยๆเลยจ้าดู <laughs> โอ้ยมีสายเข้าทุกท่านจ้า เพื่อนถามว่าอยู่ที่ไหนกัน อยู่ป่าสิคะเจ๊พาเพลินน่ะ นี่ดอกซ้ำนี่แหละ ที่เจ๊ต้องการนะจ๊ะเอาไปเห็ดลาบเด้อ นี่ดอกจังซี่ ดอกจังซี่มันจังแมน ดอกปานกลางเนาะ โอ้ยผู้ใดว่าเจมาเก็บเห็ด หน่อยก็อย่าว่าเถาะ อันนี้มันกำลังพอกินนะจ๊ะพี่น้องเคลื่อนที่เคลื่อนที่จ้า อันนี้เจ๊มาเก็บแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะทุกท่าน เดินอยู่เลาะๆริมทาง เบิ่งนะขางามค่ะ งามหลาย ดอกนี่ไหม งาม งามหลายไหมอู้ สวยจริงๆ <laughs> ดอกเดียว งามหลายจ้ะ โอ้ย เบิ่งแน่นะ งาม ดอกงามๆ แหม อันนี้ได้เบิดเลย เอามันคือเปาะจังซี่เนาะ คือสิมีเห็ดเหลืองให้เก็บ ว้าย ดอกนี่แหมพี่น้องจ๋า งามขนาด งามคักๆ เพีย เพีย ดอกจังซี่ละงามพี่น้อง เพีย ดอกจังซี่แหม นี่ ดอกจังซี่งาม งั้นเป็นตากินให้ เอาไปลาบแหม เพียข้างใน ขออนุญาตลวงจ้ะ หักเอาเนาะ เด็ดเอานี่ สิได้บ่ต้องถอนออกมา บ่ถอน พยายามหักออกมาจ้ะ เพีย งามขนาด ดู สวยค่ะ สวย โอ้ ขา ไม่ค่อยอ้วนค่ะ แต่ว่าขายาวอยู่ นี่ ดอกจังซี่ละงามจ้ะ สะออนเนาะพี่น้องจ้ะ บ้านเฮามันบ่มีจังซี่ติ หันหลังมา พ้ออีก ดอกจังซี่งาม เนี่ย ดอกตุ่มๆ เนาะ งามอีหลี ช่วงนี้ก็มีแต่คลิปเห็ดเห็ดเข้าเลยจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย เจ๊ก็ได้ลงเห็ดอันนั้นไปให้แล้วเด้อ พี่น้อง พี่น้องจ้า เห็ดผึ้งหวานน่ะ ตัดแบบว่าการเก็บเห็ดผึ้งหวานแบบจวดๆ น่ะนะ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งอีกจ้ะ ลงให้เบิ่งแบบว่า เก็บแบบเน้นๆ เลยว่าซั่นตั๋ว ข่อยก็ได้เนาะ สำหรับคลิปอันนั้นเจ๊ก็เฮ็ดแบบว่า ให้พี่น้องป้องปายที่ว่า เข้ามาใหม่ๆ ที่ว่า เพิ่นบ่ทันคลิปที่ว่าผ่านไปแล้วจังซี่นะ แต่ว่าคันผู้ใดอยากไปเบิ่งคลิปที่ผ่านมาแล้วก็ไปเบิ่งได้แบบเต็มที่เด้อจ้าเด้อ เจ๊พาเพลินกับสามีก็อยู่ที่ป่าเด้อทุกท่านจ๋า ช่วงนี้ โอ้ย มาดูขากันทุกท่านจ๋า ป๊าดดู งามหลายจ้ะ สีสันไหม
Ja, då är det multirem då.
นี่ดู อันเล็กๆ เราก็จะไม่เก็บไปจ้ะ นี่ ดูสวยค่ะ อือฮึ นะ เอาหัก มันคือเปราะแท้จ้ะ โอ้ย ลางเทื่อก็มันหัก มันเปราะหลายเนาะพี่น้องจ้ะ เปราะบางแท้เห็ด เห็ดหน้านี่มันหนาวเนาะ มันหนาวมันเย็น มันก็สิเปราะเป็นธรรมดาจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวเจ๊ก็สิพยายามตัดคลิปเก็บเห็ดแบบว่าเน้นๆ ให้เบิ่งได้จ้ะ สิพยายามเฮ็ดเด้อ แต่ว่ามันใช้เวลาหลายโพดโพ แต่ก็สิตัดเอาไว้เนาะ เผื่อหลายๆ ท่านอยากสิมาเบิ่งแบบว่าบ่ต้องย่างไกลจั่งซี้นะเนาะ แต่เจ๊ก็มักถ่ายวิดีโอแบบว่า ให้เบิ่งธรรมชาติไปนำเนาะจั่งซี้นะ ก็เลือกเบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อพี่น้องค่ะ เฮ็ดให้มันหลายๆแบบนั่นนะเนาะ คนเฮามันบ่ได้มักคือกันเนาะ ก็คัดกรองเอานะจ๊ะ ไสล่ะ มีอีกบ่จ๊ะ คือข่อยคือบ่เห็น ไปจ้ะ เดินต่อไปจ้ะ ป่าบลูเบอร์รี่ไหม เห็ดออกงามงาม เอา รถมาอีกแล้ว เอิ้นหาก็บ่พ้อดอก จักเพิ่นย่างไปไสดอก <laughs> บ่แม่นเพิ่นย่างหาเก็บเห็ดเหลืองนะพี่น้อง เจ๊บอกว่าเดี๋ยวเห็ดเหลืองเจ๊สิพาไป ถ่าจักหน่อยเดี๋ยวสิพาไปจ้ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดช่องไทยลังพาไปดีบ่พี่น้อง เนี่ย คนไทย พาพี่ลังเข้าป่าเด้พี่น้องจ๋า ก็ฟุกไปเห็นจังซี้นะ ไปย่างซื่อๆนี่แหละ แต่กี้บ่ฮู้จักดอกว่าเห็ดเหลืองมันเป็นจั่งใด บ่ฮู้จัก เห็ดผึ้งหวานก็บ่ฮู้จักค่ะ บ่เคยเก็บจักเทื่อ บัดนี้ไปเบิ่งยูทูบตั๊ว ขอบคุณยูทูบเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายที่ว่าเก็บยูทูบ <laughs> เก็บเห็ดในช่องยูทูบจังซี้นะ เพิ่นมีประโยชน์อีหลีเด้พี่น้องจ๋า เฮาควรสิสนับสนุนกัน บ่แม่นว่าสิมานั่ง เบียดเสียดนั่งอีหยังกันเด้อพี่น้อง มันบ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆ มันก็สิเห็นเห็ดเด้ เฮาสิต้องย่างไปหาเห็ดเด้ ในป่า มันบ่แม่นว่าอยู่ๆ อุ๊บ ฉันเดินเข้ามาฉันเห็น บ่แม่นเด้ บ่แม่นเด้อ โอ้ย ข่อยจ่มเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ ข่อยสิจ่มเฮ็ดหยัง จ่มโลดแล้ว ลางเทื่อก็ได้ <laughs> จ่มเฮ็ดหยังบุ โอ้โหยเนาะ เบิ่งแน่พี่น้องจ้า ปาดขาแม่ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตเด็ดขาอยู่นี่ เพีย เอาวางไว้ตาแล้วก็เด็ดขาเลยจ้ะ เพีย อุ้ย หลุด หลุดเลยแม่ โอ้ย ผู้ใดขายเห็ดดำแม่ เพิ่นขายกิโลกันเท่าใดฮึ เจ๊บ่ฮู้ราคาเด้พี่น้อง ผู้ใดถามเจ๊นั่นนะ เจ๊บ่ฮู้ราคาเด้อพี่น้องจ้า คันเห็ดเหลืองมันสิอยู่ประมาณ 400 420 โครนเลยจ้ะ หลายพันบาทอยู่ แต่ว่าคันตามช็อปน่ะนะ ผู้ใดถามว่าเจ๊ขายบ่ เมื่อก่อนนะ เก็บแบ่งขายให้หมู่อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เจ๊ฮู้แล้ว วิธีตากเห็ดแล้วก็เอาไปแบ่งปัน แล้วก็เก็บไว้กินโดนๆ น่ะนะ เมื่อก่อนนี่ โอ้ย เจ๊บ่ฮู้จักเด้อ แนวถนอมอาหารจังซี่ล่ะ ป๊าด พี้เด้อพี่น้องจ๋า เพีย บ่ได้ไปไส อยู่จุ่มเดียวนี่ล่ะ บ่ได้ไปไสจ้ะ อุ้ย ภาพบ่ชัดก็ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ถ่ายยากจักหน่อยเนาะ แต่ก็อยากเอามาแนะนำนะจ๊ะ โอ้ สิเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ นี่ สิเต็มตะกร้าแล้ว เก็บคราวเดียวนึง คันมันพอมันก็สิพอจังซี่ มันสิได้หลายหลายเด้อพี่น้องจ๋า เก็บทีละส่ำนี่ละ เพราะว่างานมันสิได้บ่หลายแต่ละมื้อเนาะ เพราะว่าเจ๊บ่ได้อยู่ไกลจากป่าจังซี่นะ อยู่ใกล้ป่าอยู่ อยู่ไก่ปลาอยู่จ้ะ ใส่ละ มีอีกบ่ หายากอยู่ <laughs> จังสีหายาก ค่อยๆย่างจังสีนะทางว่างจังสีเขาก็ย่างเนาะ สิได้บ่เหยียบ ต้นบลูเบอรี่หลายจังสีนะ แหวกๆเอา อันนั้นมีบ่กี่ดอกจ้ะ ค่ะ ถ้าไม่สังเกตก็มองไม่เห็นเนาะ ดู เดี๋ยว เฮาก็สิได้เวลาไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันเริ่มมืดไวเนาะ ก็มาย่างได้สักพักหนึ่งแล้วก็ได้ออกกำลังกาย เก็บเห็ดไปพร้อม เกี่ย ไปครับพี่น้องจ้ะเฮาย่าง ย่างเมือบ้าน ย่างไปหารถ ไปค่ะ เบิ่งแน่นั่น พูน มีแบบว่า น้ำหยดตามกิ่งไม้น้ำเนาะ ฝนตกไหม